พี่น้อง เวลาขณะนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที พี่น้องเฮาที่ไปทำบุญก็เริ่มทยอยมาอีกเด้อพี่น้องมาเบิ่งตอนมาบัด มาเบิ่งตอนเพิ่นกลับมาครับ พุ่น เรือกำลังแล่นมาเพิ่นกลับมาแล้ว <laughs> กลับมาแล้วมาเบิ่งตอนไปกับตอนมาสภาพสิเป็นจังไดเนาะไปทำบุญทำทานก็ได้ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเรืออีซูซุวุ่นวุ่นวุ่นมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เอาเบิ่ง มาเบิ่ง ตอนไปมันหาวตอนมาเป็นจังไดมาเบิ่งกันพี่น้อง <laughs> นี่ของเพชรเอาให้เบิ่งคักๆละมื้อนี้ พี่น้องเฮา ทำบุญทำบุญ พุด เรือกำลังสิเข้าเทียบ ตอนไปก็หาวแข่งแย่งกันลงเรือแล้วเว้ย ตอนมาสิเป็นจังไดบาด สิขึ้นท่าใครในท่าบ่สูงไปได้น้ำโขง <coughs> ลงบ่เลิกเนาะ มาลำแหลกเลยพี่น้องในตอนกลับ ลำแหลกมาแล้วลำแหลกมาแล้วมันสิมีจักเที่ยวตอนกลับนี่เนาะ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว ลำแหลก กลับมาเริ่มกลับมากันแล้วพี่น้อง ก็สิลงมาบ่ทันหลายเนาะจะว่า ผู้โดยสารบ่ทันหลายปานใด ยังทันออกจากวัดนะกินข้าวกินน้ำกันอยู่มั้งทันได้เที่ยงอยู่ แต่ว่ามีทยอยมาแล้ว <laughs> มาแล้วพี่น้องเขามาเทียบแล้ว ยิ้มแป้นกันมาอยู่บ่ล่ะ ยิ้มมาเลยเด้อไปทำบุญก็ได้ เป็นได้ชมบรรยากาศเนาะพี่น้องทั้งบ้านอื่น ตำบลอื่น อืมมาแล้วมาแล้วบ้าน เที่ยวแรกเที่ยวแรกตอนกลับเที่ยวแรกตอนกลับมา เที่ยวแรกแล้วเอามาเบิ่งเที่ยวสองกันดิพี่น้องเที่ยวแรกบ่หลายคนปานใด เที่ยวสองจะมาเบิ่งกันอีก เอา พี่น้องมาแต่ทำบุญสังฆทานบรรทากันชั่วขึ้นมาหอดเทิงทานก็มีจีโปมจีรอเด้อพี่น้องเด้อคุณน่ะ ยัวเงียยัวเงียอยู่ในถุงพุ่น อ่ะ มีกระบองมีอันหยังก่อนนี่กอยก็มีพี่น้องโอ้ แนวอยู่แนวกิน มีให้พี่น้องติดไม้ติดมือเมื่อบานเมื่อเมืองเด้อครับเด้อ มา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 ขึ้นมาแล้วก็ได้
ไปเด้อเจ้าค่ะแต่ไหลเลย
เมาตัวถ่ายรูปอยู่หันรถเหยียบข้อมึง
<laughs> เหยียบกระเหยียบตัว ออกได้อยู่บ่ละรถเท่านี่ขึ้นแน่นกันแท้
ไปซื้อเอารถถ่ายรถแล้วเขาคือเอา
เที่ยวที่สองพี่น้อง เที่ยวที่สองตอนกลับมาอู้แน่นเลยรอบนี้มีแต่ ยาคู่มีแต่พระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นลำนี่พี่น้องรอบเที่ยวที่สอง มาแล้วเริ่มทยอยกันมาแล้วพระเพิ่นสันเขาแล้วเพิ่นก็มาที่นี่เนาะ อ้าวอ้าว มามามา เดินทางปลอดภัยกันขู่ล่ำเรือก็ได้ บังงาไผ่นี่พี่น้อง ใหญ่เบิ่งบรรยากาศเนาะ <laughs> ตอนกลับมา ไปเอาบุญกัน เขาเทียบแพคือเก่าหันล่ะครับ มา ตอนไปก็ตอนมาก็สิ สิทยอยกันมาแหล้วครับสิบ่มีพี่น้องเฮามาล่อกันคือตอน ตอนไปเนาะ เพิ่นก็สิรออยู่ฝั่งนั้นแหล้วตอนตอนมานี่แน่นแล้วอยู่ฝั่งนั้นเรือสิแล่นไปเอาลบไปลบมาอยู่นี่แหล้วนี่ อ่า ขึ้นมารถรอบนี้มีแต่พระสงฆ์ มีแต่ยาคู่บ่คอมเพชรอื่นเพิ่นยาคู่ <laughs> อ่า ไป ไปหับพี่น้องเฮามาต่อ เที่ยวสองแล้วพี่น้อง เที่ยวสองแล้ว เรือมีสองลำเรือใหญ่นี่พี่น้อง ลำน้อยอาจสิซอยกันแล่นอีกหลายลำอยู่ดอก นี่แต่พระสงฆ์เพิ่น มาแล้วมาแล้ว ยังบ่ทันเบิดดอกพระองค์ทรงพระพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นก็ได้ออกไปหลายรูปอยู่ มาแล้วพี่น้อง เที่ยวที่สามเที่ยวที่สาม มีทั้งพ่อออกแม่ออกมีทั้งครูบาพระสงฆ์องค์พระเจ้า มาแหละเที่ยวที่สามพี่น้องยัดเรือมาคือกันลำนี้ก็ได้พุ่นน่ะ เรือแซ่หมาบหมาบหัวจมน้ำมาเลย ค้อนใหม่ก็ต่อใหม่ค้อนใหม่ก็ ไหลบ่อึดหลายคักพี่น้องเอ้ย อ่าเขาเทียบท่าละ แซ่บมามามาประมาณยี่สิบกว่าคนนี่แหละครับ จอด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 กลับมาแล้วกลับมาแล้วพี่น้องที่ไปทำบุญกลับมาแล้วกลับมาแล้วปลอดภัยปลอดภัย ค่อยขึ้นเด้อแพ้ก็ได้เนาะ พระสงฆ์องค์พระเจ้าก็มานำละผ่าน ทยอยทยอยมา เสียงเรือก็ย่อยมาเรื่อยๆแล้วบัดนี้ เรือน้อยเข้าปากห้วยพุ่นเรือน้อยเข้าปากห้วยพุ่นเอ นี่ ยาคู่สององค์ พอออกผู้หนึ่งลำนั่นมาสาม ลำน้อย ลำนี้มายี่สิบกว่าอยู่พี่น้องเรือใหญ่เนาะ อ่าปลอดภัยปลอดภัยกันครับผม มาอยากได้จิรอก็ซื้อเอาจิรอจิโปม ว่างขายให้พี่น้องเอาไป ทำอาหารต่ออยู่บ้านเนาะ บ้านใดบ่มี เป็นไดเป็นไดบ้านเพิ่นม่วนอยู่บ่ ม่วนเนาะ นั่นติล่ะหนทางขึ้นสะดวกสบายอยู่ตัว
สะดวกอยู่
สะดวกอยู่เนาะอ่าพี่น้องเพิ่นเพิ่นมาแล้วถามข่าวเพิ่นว่า ทางบ้านฝั่งสปป.ลาวเพิ่นเป็นจังไดม่วนเพิ่นว่า ความเจริญก็บ่แตกต่างกันไปได้ดอกกับบ้านเฮาชนบทเนาะ ไป
โอ้ยคน
อิหยังเด้นี่
ตอนหุ่นไหลก้าวะ
ไปก็ไปผู้เดียวมาก็มาผู้เดียว ฮะ มาลำลังบ่ เด้อพี่น้องเฮามาแต่ทำบุญได้บุญคู่คนเนาะอู้ เอาเอา มีแต่บุญ มาแล้วมาแล้วพี่น้องเพิ่นไปทำบุญ ก็สิได้บุญตัวเนาะมาแหละ ทยอยทยอยกันมาแล้วครับผม
พามันเอาขึ้นไปสองตัวสองสองประมาณตัวมัน
ฮะ
ใส่หม่องซุ่มมันพ่วงลงลง
ปลาบ่
โอ้มันเอาขึ้นตัวง่ายนี่
เออตัวใหญ่แล้ว ถือกรอบถือจันเขาเจ้าหั่นละ ทยอยกันมา มาแล้วครับมาแล้ว เที่ยวที่สี่ <laughs> หมุนตอนกลับพอก็เพชรสินับเที่ยวให้เนาะ ตอนไปไปพอได้นับพี่น้อง มาแล้วเที่ยวที่สี่มาแล้ว เต็มลำเรือคือเก่า ประมาณยี่สิบกว่าคนพุ่นละว่าเป็นเรืออีซูซุใหญ่เติบอยู่เนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เที่ยวที่สี่ มาแล้วมาแล้วเที่ยวที่สี่ แน่นอัดประมาณยี่สิบกว่าคนคือกันกับตอนไปนั่นแหละพี่น้อง ตอนไปกัน ไม่เกินยี่สิบห้าเพิ่นก็สิบรรทุกได้ซ้ำนี่แหละ เพื่อความปลอดภัยเนาะ มาแล้วมาแล้วกูเห็นไผใส่เสื้อชูชีพแล้วตอนมามันเป็นจังไดบุ <laughs> เนาะ ผมก็ลืมสังเกตเห็นใส่ไผใส่เสื้อชูชีพตอนมาบ่ย่านน้ำแล้วตินี่พอตอนไปคือแย่งกันใส่เสื้อชูชีพหั่นนะ ฮะ มาแล้วเที่ยวที่สี่พี่น้อง อืมเจ้าของแพเพิ่นก็เอาจิรอมานั่งขายอยู่ในแพนำได้พี่น้องพุ่น พี่น้องเขาขึ้นเรือมาจากใดจิรอจิโปม เอาไปขัวกินอยู่บ้านอยู่เฮือนเพิ่นยามฮอดบ้านฮอดเฮือนกันซื้อได้ร้อยโตต่อร้อยสี่สิบบาท ร้อยตัวต่อร้อยสี่สิบบาท โอ้แม่ใหญ่ตอนไปก็หิวนักตอนมาก็หิวนักเนาะ หิวบุญบ่ยายเอ้ย เออหิวบุญมาแล้วแม่ใหญ่ ไปทำบุญกัน หิวบุญค้อนบุญมานำ ฮะ ผู้บ่เคยไปกับมวนผู้บ่ผู้เคยไปอยู่กับมวนคือเก่าหั่นละ เบิ่งเด้อผู้ใดใส่แว่นน้ำดำมันเดิมบ่เห็นหงตกแพ้ตกเพ้อได้ ฮะไผเว้ยคือว่าจะบอก โอ้คนทั้งบ้านเฮาติซั่นน่ะเอ้าไป บ่ใส่แว่นบ่เห็นหงใส่แว่น บ่เฮ้ยเพิ่นไปทำบุญพี่น้อง ขาสั่นเบิดใครอยู่หรอกน้ำขึ้นหลาย เออใครอยู่มันบ่ไกล พยาบาลเมื่อละเด้อทางพรสวรรค์ก็ได้ อืมไปนี่เนาะ เที่ยวที่สี่ จะมีจักเที่ยววันนี้ยันมีเป็นสิบเที่ยวพุ่นอยู่เรือวิ่งมาส่งพี่น้องเฮาเนาะ อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พาเรามานั่งถ่าอยู่เรือเนาะ
<laughs> ไอ้จิรอเมื่อนำเนาะ
คนหิวเขาได้คนลาย
เจ้าของแพเพิ่นมีบ่มีจิโปมจิรอบริการให้พี่น้องเฮามาแต่ทำบุญนำ
ครับมีบริการให้
โอ้สะดวกสบาย เอามาขัวกินอยู่บ้านพุ่นล่ะ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
สุดยอด โอ้มีแต่โตเต้นดังๆดังๆจิรอก็ได้พี่น้อง
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ไข่แล้วครับที่รอไข่แล้ว
แนวอยู่แนวกินก็พอได้อยู่ได้กินเด้อทางบ้านหิมโค้งพี่
ที่รอของพูดมาแต่ทาโค้ง
พุดแต่เท้าโค้งเฮานี่ละป้ากับป้าโค้งหั่นละ อ่ะเที่ยวที่หาพี่น้องมาเลยมาเลย ใส่เสื้อสู้สีบกันเหลืองเอ็มเติมเอ็มเต็มเลยก็มาแล้วก็มาแล้วเที่ยวที่ห้าเที่ยวที่ห้า เอาทั้งตอนไปทั้งตอนกลับเลยไทยให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำครับมื้อนี้บรรยากาศสวยๆงามๆตามลำแม่น้ำโขงมีทั้งคอนใหม่มีทั้งน้ำหลาย อีบน้ำก็ขุ่นบ่แม่นขี้เป็ด <laughs> น้ำโขงก็ได้เอามามามาเข้ามาเข้ามาเทียบท่าเทียบท่า ประมาณยี่สิบกว่า ชีวิตคือกันลำนี่พี่น้องคือเพอสามสิบพุ่นเบิ่งล่ะหัวเรือแซมเลย ย่านสามสิบพุ่นละเบิ่งล่ะ สามสิบคน ใครดอกเรือแต่ละลำเพิ่นมีเสือสู้เสียแต่ว่า คือบ่ใส่กันเบิดกูคนนะเนาะ บางคนก็บ่อยากใส่เอ้าเข้ามาเข้ามาปลอดภัยคู่คนแล้วล่ะเข้ามาไกลฟังล่ะ โอ้ ยี่สิบขึ้นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งละ <laughs> ยี่สิบขึ้นอยู่ลำนี่เนาะ เทียบท่าปลอดภัยทุกคนเทียบท่าแล้วพี่น้องเดินทางกลับมาปลอดภัย โอ้ยแต่พี่น้องไปทำบุญกันได้บุญได้พลากันมาคู่คนเด้อ เพิ่นเฮ็ดสูงเด้ แพเพิ่น เออจิโรจิโปงก็มี อย่างใดเมื่อขัวเมื่อ ก่อย
ครับ เขา
ร้อยละสี่สิบครับถุงละร้อยสี่สิบบาท
ถามหาอยู่
เดี๋ยว เออเว้ย
เออเว้ยเออเว้ยเข้าไป
โอ้ยอย่ามาถ่ายถูกจังหน่อยได้
อ้าว
โทรมาแต่เอาบุญบ่ไฟก็ได้
ร้อยสี่สิบครับร้อยโตที่รอใคร
อ่ะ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 พี่น้อง หอดฟังละหอดฟังละ
ที่รอใครเมื่อขัวเด้อ ใครละจ้าใครแล้ว
เห็นหน้าเห็นตากันคู่คนเด้อมานี่เด้อ
จ้าเด้อบริเวณรอขายเด้อมัน
อืม ไปไปไปมาก็เห็น
ขายแต่แค่นี่ร้านแต่บ่หลาย
ช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขง ให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศพี่น้องป้าแต่ทำบุญสังฆทานวัดบรรทาคันส้มซั่วพี่น้อง บรรยากาศตอนกลับ
ครับเรียกเลยพอครับพอ
ขึ้นมาแล้วก็อยากซื้อจิลงจิโลจิโปเมื่อขัวเมื่อก้อยก็ซื้อได้นี่พี่น้องคนคนคน คนเพิ่นเอาละเอามาขัวกินอยู่บ้านละ
ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่
อืม
ข้ากระตาข้ากระตาอ้าวอ้าว
ซอยเพิ่นแน่ซอยเพิ่นดึงแน่
ขึ้นมาลูกขึ้นมาเออมวนก่อนไปเที่ยว
โธ่
จิปมนะแม่เด้อจิปมไข่ ครับเอาแม่เอาเบิ่งเอา
อืม เลือกเอา
จิปมไข่ครับ ร้อยสี่สิบจ้าร้อยโต เพื่อจะคุดได้แต่ละโตครับเออ คุดหนักกิโลน
แม่นกระดาษแม่น
คุณหลายๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ไป
เอากิโลไปทอดเด้อ
แซ่บเลยไปถอดเนาะ
แม่นแม่น
บ้านเฮาตัวนี้
เออมันเป็น
ถุงละร้อยบ่นี่
แม่นร้อยโตร้อย
ร้อยโตร้อยสี่สิบคนว่ะ
ร้อยสี่สิบบาทจะเอาบ่ยาก
ฮะ ฮะ
คั่วเอาไปคั่ว
พี่น้องมากันเลย
อยากมันอยากบ่
ไปละ ไปรอรับพี่น้องเฮากลับมาบ้านนี่พี่น้อง ส่งแล้วก็ ไปรับแล้วบ้านนี่ไป เรือก็ลำบางใหญ่อยู่ดอกเรือก็ได้ขึ้นนั่งอยู่หันกับพี่แห้งหุ่มๆอยู่ดอก เครื่องก็เป็นเครื่องอีซูซุพุ่น เครื่องก็ได้จักจะว่าจักแห้งละเครื่องก็ได้อีซูซุใหญ่นะเพิ่นเนาะ วุ่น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 เด้อพี่น้องเอ้ยเครื่องก็ได้ นี่ระบบดูดน้ำครับน้ำออกจากเรือน้ำ วุ่นวุ่นแล้ว เออ เล่งน้อยเดียวเท่านั้นก็แล่นจากจากของเครื่องอีซูซุเนาะพี่น้อง เครื่องมันใหญ่
ตั้งอันไปรับอยู่สมพรเขาพูด
อืม ไป
เฮาฟังเฮามันติดงานเด้ ก็จะบอกพูดเขา
มาอีกแล้วพี่น้องเที่ยวที่หกเที่ยวที่หกบัดนี้ มาแล้วทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วก็ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบ คนคือกันพี่น้อง เที่ยวที่หกเที่ยวที่หก วุ่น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 เลยอีซูซุ เรือมาจากแหล่งท่องเที่ยวสามพันโบกเด้อพี่น้อง มาซอยบริการพี่น้องเฮารับ ไปรับมา ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นทั้ง วัดบรรทาคันซัวฟังสปลาวพุ่นละเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะ ให้มาบริการพี่น้องเฮาไปทำบุญ ไปฟรีมาฟรีพี่น้องมาละมาละเที่ยวที่หก ไปกับฟรีมากับฟรีนั่งเรือพี่น้องเฮา สบายไปเที่ยวไปชมบ้านเพิ่นนำ ไผบ่เคยไปกะ ฤดูนี้ก็มีแต่งานบุญสังฆทานไปไปมามาสบายสบาย โอ้ บ่มีไผใส่เสื้อชูชีพเลยพี่น้องลำนี่ ปลอดภัย ปลอดภัยละเด้หอดฟังละ ปลอดภัยกันแล้วหอดฟังแล้ว จิรอก็ลงมาอีกแล้วพี่น้อง จิรอลงมาอีกแล้ว อืมมา มาขึ้นมา เรือดึงไว้เลยเด้อเรือนี่หัวเคียนไว้แล้วแต่ว่าทั้งขางมันเป็นน้ำแพแพเสียง คาห้ำบ่ บ่ เสียงคาห้ำบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เอ๊ะเจรอเขาไปขุดยังเจรอบ่อึดพี่ เจรอหลาย ลงเรือมาก็มาสู่เจรอเสียนเสียนเสียนพี่น้อง เอามาขัวมาทอดกินอยู่บ้านเนาะ สบายสบาย อาหารป่าอาหารจากธรรมชาติ ไป เดี๋ยวมาต่อ เที่ยวที่หกบ่พี่น้องคือสิแม่นเที่ยวที่หกเนาะของเพชรยันนับลืมซั่นได้ เที่ยวที่หกไปไปรับมาต่อ เที่ยวที่เจ็ดที่แปดไป จั่ว ลำใจเรือก็ได้อีเครื่องอีซูซุทั้งสองลำเลยครับผม
ปิดบ่ปิดเมื่อคอยสิปล่อยซะ ไอ้บอกว่ามันเป็นสดๆอยู่นี่แน่แน่
เอามันบ่ ยังแต่มันบ่หน่อยบ่เว้ยนี่
มันสวยเลย แน่บ่แม่แน่หัวมันเป็นดำๆอยู่ฮะ
ยังหน่อยอยู่ เพิ่นเอาใส่เดือน
ยกขึ้นไปบนตีนพูน
นี่ หัวเป็นดำๆอยู่นี่นี่
ยกเอาไปใส่เบ็ดบ่
แม่น
เบ็ดกบเนาะ
นี่เห็นบอกหัวมันนี่นี่มองคอยว่านี่ พูด น้ำปืด
เออ
อ่ะ
อยู่นั่น
แม่นแม่นพ่อพ่ออยู่ยับอยู่ยับอยู่ห
อันละอันละ ให้ใส่เดือนทักเท
เอามันคือลบลงไว้
บ่แม่นใส่เดือนหด
ฮะ
มันเป็นกี่เดือนกรอบเนาะ
บ่แล้วบ่แม่นเด้
ฮะ
ไม่ยังทันบาทนี่
บ่แม่นบอก
ขี้ทักเทตัวนั้นก็สิมีดอกเดือนก้อมมันก็สิสมกันอยู่หั่นละ
มันเป็นกี่ทักแท้ได้ตัวนี้
มันอยู่ไสล่ะเว้ย
หั่นละซุ่มก้อมละหั่นแม่นละหั่น
เอาโลเอา
อืม หั่น
บ่แม่นบ่แม่นข่อย ผัวข่อยสั่งหั้นนะเราบ่เราบ่ได้สั่งหยังเราสั่งขี่กระเดือน
อ่า ใส่เบ็ดกบเด้หยานี่
เขาน้ำเราก็บ่
อืมอืมเอา
เราบ่ห่วงกับแนวอื่น
จกเอา
อ้าว
บ่อยากมีปานใดเด้
นี่นะบางวันเป็นสอดๆอยู่ห่าๆหัวกี่
ซ่อน
มันเป็นอันนั้น
ทักแท้
อันนั้นขี้ทักเทตัวนี้หั่น
แล้วยังว่า
เออมันเป็นขี้ทักแท้แต่ว่า
ใส่เบ็ดบ่ถือดอก
ที่ทักแท้หันตัวยาวบ่
ยาว ก็ใส่เบ็ดมันบ่ติงมันบ่
แสดงว่าเขาเอาขี้ทักแท้นี่กูเจ้าไปขายแถววัดโพน
บ่คือ
เนาะ
เจริญ
มันบ่ติงได
ถ้ามันยาวคือเนื้อคือเนื้ออยู่หันหน้า
ได้ปองอยู่หันก่อนนะ
อ่า
เดือนป่องให้เราไปโอ้
ขี้ทักเท
ยลุบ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 
อยู่ไส
โยมขามาขอไปปอด
ปวดสื่อ พูดเกิดเป็นเองงาน
แม่นบ่
ยังสิมือ
ไปเท่านั้น
เศร้านายาย มันสิพาลื่นพาลม ดากทางกับขี้ดินเพิ่นสิเจ็บเมื่อบ่ได้ซะได้
เพิ่นก็อยากลงมาหา
อืม
เข้ามาแล้วหันขล่มแล้วเสียองค์ค่ะไปโหลด
นำ โอ้ยเสีย
เสียแหละ
เลยเว้ย
เลยอะ
เพิ่นสิ
เบิ่งชินเปียกเบิดล่ะ
มาเอาขี้กระเดือนมาใส่เบ็ดกบนำพี่น้องเพิ่นมาทำบุญก็ได้
ข่อยนี่มีแผนการให้เรามาเจ็บ
เอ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 าจกเอา อันนี้พี่น้องเที่ยวที่เจ็ด <laughs> รอบที่เจ็ดเที่ยวที่เจ็ดเรือ
ข่อยไปเก็บบุกบกับเราอยู่นะ
ขนส่งพี่น้องเฮา
ดีใจ
กลับมาจากการทำบุญเที่ยวที่เจ็ดแล้วพี่น้องเที่ยวที่เจ็ดแล้ว
ข่อยบอก อันข่อยเกิดอยู่ลาวพุ่นได เพราะว่าข่อยพ่อลาวแม่ไทย
ไผไผแม่โต
แม่ยายบุตร ลูกแม่ยายทอง้
มาแล วมาแล้วเที่ยวที่เจ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ยายบุตรจะดีนี่แพงสีนี่และลูกแม่ยายทองลูกแม่ยายพ่อนี่ ร้านยายลี่
แล้วไว้ไม่บอก
เข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้เที่ยวนี้ก็ประมาณสามสิบชีวิตพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ทางลงไป
แน่นอัดเลยลำนี้ เที่ยวนี้เกือบสามสิบพุ่นเด้อเที่ยวนี้เด้อ เออ ยิ้มเป็นแว่นกันเลย ที่เขามาฟังล่ะ สามสิบพุ่นเด้อเที่ยวนี้เด้อ แน่นอัดเลยว่ามีไผใส่เสือสู้สีบเลย อ้าวมาหอดแล้วมาหอดฟังแล้วมาหอดฟังแล้วระวังแขนระวังมือเด้อบักลาเด้อ หากระเพหากระเพได้ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
แต่แต่
ผลตะผลกับเรือ เรือเนื้อเรือหน่อยส่งผู้โดยสารอีกส่วนหนึ่ง อ่ะมันถูกได้หาหกคนลำนั่นพี่น้องเขาเทียบปากห้วย อ่ะ
โปมเด้อแม่เด้อจีโปมเด้อ
โอ้จิรอก็มีบ้านี่
จีรอมี
มีเบิดมีเบิดจิโปมก็มี
เราชื่อแกมันบ่นี่ก็ได้ล่ะ
ร้อยสี่สิบเอาร้อยโต
ลอยลอยสามสิบเว้ยเอารถที่ละ
เอาพี่น้องเอ้ยไผไปไผมากับมาเสือเด้อจิโปมจิรอนี่ พี่น้องทางมองสมหน้าบ้าใหม่ อ่า อันนี้พี่น้องทางน้ำบ้าใหม่ทางมองสมหน้านางว่านพี่น้องเพิ่นมาทำบุญเสือเด้อจิโปมจิรอหันเด้ออย่าสุไปหาขุดอยู่บ้านเฮามันอึด ว้ายโฆษณาแล้วให้พี่น้องเฮาได้มาอยู่มากินนี่ละ อ่าได้จิรอมานำกับพี่แห้งตัวบ่ตอนลูกตอนเมียตอนลูกตอนหลานตอนลูกตอนผัว อ่าเสือเอา จิโปมจิรอ อ่า พูดมันยากเสือเอาโลด
นี่แหละใต้บ้านนี่แหละ
มาพี่นาสิบ่เฒ่าลงกว่านี้บ่หือ
รอใคร
คอยว่าไปรูปนั่นแหละหลายพี่น้องเฮาเนาะ
แม่นไปทำประการมาขาย
มองมองเรือบ่ได้เอาหัวเสียบเทียบใส่เนาะ บ่มีช่องว่าง หมูลงหมูลงเด้อ ไปยากอ่า โอ้ไม่เท่ากับสีสวยงามเลยไปไงพุ่นน่ะ ไม่เท่าเราก็ได้
นางพาก่อนเด้อผู้ใดบ่
เออนะเอ อ เอา รอบที่เจ็ดล่ะ เจ็ดเที่ยวเจ็ดขั้นละแลนมานี่รอบที่เจ็ดเลยดิ
หาลงมาเอากิโลเด้อ
จะมีจักเที่ยวมื้อนี้เนาะพี่น้อง
มากว่าเด้อกิโลของ
นี่นี่ พี่รอนี่ก็ไปดอกท่าน
โอ้คนสิลบมาสื่อจิโล
กระจะกระจะวัดไปร้านอาหารให้นะ
อันนั้นมันก็อยู่เทิงโขงเนาะ
เจ้าผมมีได้เข้าไปไปคูณ
ชาติบ้านค่ะ กิโล
ผมมีผมมีเขาพุทธเนี่ย เขาคือพุทธ
ฮะเร่งเขาเหยียบเขา ไปเจ็ดเที่ยวละ เที่ยวละยี่สิบกว่าคนมันเป็นคนลามในพี่น้องร้อยกว่าสองร้อยนะเนาะ
ใช้เงินมีแต่เงินลาวมันใหญ่นะหาย
แต่ จวดจวดเลย
ก็ยังมีหายยืนลาวมีค่าสองบาท
เอาละครับผม
มีแต่แบ่งหาลอยเลยวันนี้หน่อยเนาะ
ตอนกลับพอคอมเพลตกับทายให้พี่น้องเบิ่งเจ็ดเที่ยวแล้วเนาะ มันก็สีสียาวเด้ ก็ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละครับ ไปกลับเจ็ดเที่ยวแล้วมาเบิ่งพี่น้องเฮาสือจิรอก็สิลงคลิปแล้วครับบัดนี้ ไปอย่าลืมรถเจ้าของเด้อละรถหลายใด
ท่านได้คืนป้าไหนสิโต๊ะด่างแล้วสิลง
อ่าน อ่ะครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกการรับชมคือเก่าแล้วครับ อืม ส่วนพ่อค้าเพิ่นนี่ก็ มันเบิดได้กิโลหันเพิ่นไปเอามาใหม่เพิ่นมีมี ตุนไว้หลาย โอ้ย
จุน
อ่าครับเอา
สี่พันโต
สี่พันโต กิโลสี่พันโตซื้อมาแต่พุ่นแล้วเนาะ หรือสั่งไว้ทางใดทางฝั่งลาวเหรอวะ
สั่งในของเขานี่แหละเขาขุดแถวของ
มันหลาย เออก๋วยเตี๋ยวของเฮานี่แหละเนาะ
แม่น
แม่น
ในบาทเป็นพุทธเพิ่นก็มาฝากให้ขาย
อ่ะฝากให้ขายครับผม เที่ยวที่แปดเที่ยวที่แปดพี่น้องแนนแอดเลยเที่ยวที่แปดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลำประมาณยี่สิบคือกันพี่น้องประมาณยี่สิบกว่าคนเนาะเที่ยวที่แปดเที่ยวที่แปดโอ้โห เออมาแล้วมาแล้วปลอดภัยแล้ว